สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูมะพร้าว ปีกว่าๆครับไม่ถึงสองปีนะครับ ที่ผมปลูกไว้ นะครับ โตแล้วครับสูงนะครับ คอเริ่มใหญ่แล้วครับ ที่ผมทำไปครั้งก่อนนะครับ ผมแบะคอออกดูครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้หน้าแล้งนะไม่ได้รดน้ำนะครับ ผมบอกได้เลยครับมะพร้าวผมไม่ได้รดน้ำนะฮะ ผมแค่เอาฟางห่ม แล้วก็ปล่อยไว้นะครับ เมื่อเดือนกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฝนตกนะครับ ก็ชุ่มชื่นดีนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว นะครับ ผมจะเอาปุ๋ยใส่ นะท่านผู้ชมคนไหนสนใจ ผมทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยมาใส่เดี๋ยวผมจะถ่ายทำอีกทีนึงตอนนั้นผมปุ๋ยใส่ นี่ฮะมะพร้าวไม่ถึงสองปีนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ต้นแรกนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่สองก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับต้นที่สอง ต้นนี้โตรองกับต้นแรกหน่อยนิ่งครับ นะฮะ กำลังแตกยอดได้ดีนะครับ ยังไม่ได้รดน้ำยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ครั้งแรกตอนที่ผมปลูกนะฮะ ปลูกแบบนอนนะครับ ผมนอนต้นเอ็นถึง ราบกับพื้นเลย แล้วก็ กบ แล้วก็เอาดินฟางโปะใส่ปิดไว้นะครับ นี่ครับ โตได้ดีนะครับ มะพร้าวปีกว่าๆครับ ปีเก้าเดือนนะครับ พร้อมกับผมปลูกต้นไม้เหมือนกันแหละครับ ปีเก้าเดือนฮะ นี่ครับ ผลงานนะครับ โตได้ดีนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ เอาไปทำได้นะครับ ปลูกนะครับ แล้วก็ แบะคอออก ผมก็แบะคอออกมาข้างก่อนนะครับตอนนี้ คอเริ่มขึ้นมาตี สนิทด้านบนแล้วครับ แต่ผมยังไม่ได้แบะอีกนะครับเดี๋ยว ก่อนนะฮะ ก่อนที่ ฝนจะมานะผมน่าจะแบะอีกสักเรียบอีกสักเที่ยวหนึ่ง นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชม นะครับ ต้นใหญ่คอใหญ่มากนะครับ นี่ฮะน้ำไม่ได้ลดนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ ฝากกดติดตามชม กด subscribe กดแชร์ได้นะครับ ข้างหน้าผมจะมาใส่ปุ๋ย นะครับ ประมาณเดือนเมษา นะ นะสามสองต้นแล้วครับไปดูต้นที่สามต้นที่สามกับต้นที่สี่ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่จะเล็กกันนิดหน่อยนะครับ ปลูกปลูกหลังกว่านะครับตอนนี้ปลูกหลังกว่าประมาณสักสองเดือนหรือสามเดือนนี่นะครับ นี่ครับ นะฮะ อันนี้ปลูกหลังกว่า ครับหลังกว่าต้นโน้นสองต้นนะครับเพราะมะพร้าว ได้พันธุ์มาไม่ไม่ ไม่ตรงกันนะครับ ก็เลยปลูกช้ากว่าประมาณสัก สองสามเดือนนี่แหละครับ นี่ครับท่านผู้ชม ต้นที่สาม เราไปดูต้นที่สี่กัน ต้นอยู่หัวมุมนะครับ นี่ครับต้นที่สี่ ติดตัวได้ดีนะครับนะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยแล้วจะถ่ายทำให้ผู้ชมดูว่าใส่อะไรไปบ้างนะครับ ผมทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ผมบอกไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวประมาณเดือนเมษาฮะ ผมจะใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บก็พอดีนะครับพฤษภาฝนมาฝนตกก็ สามารถต้นไม้ก็สามารถนำไป ใช้งานได้ปุ๋ยแล้ว ก็มีต้นนะเพิ่งปลูกไปเมื่อ แล้งที่ผ่านมานี่นะครับนี่ฮะ ยังไม่ถึงปีเดียวครับนี่ฮะผมปลูกแล้วนะครับ ยังไม่ถึงปีแล้วต้นนี้ นะครับ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ครั้งก่อนนะผมได้แบกคอออกแล้วก็ใส่เกลือไปแล้วก็ใส่ทราย นะครับงวดหน้าผม จะเอาเอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่ นะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองกดติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูว่าใส่ยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามชม